ถ้าเกิดพูดถึง Transformer เวลานี้จริงๆต้องนึกถึงพี่เจเลยนะ
ดูหนังเสร็จเนี่ย เราก็อยากได้ก็ซื้อจากที่สนามหลวงนั่นแหละซื้อจนน้องมันไม่มีอะไรจะขายแล้วนั้นความหายนะก็กำเนิดจะตรงนั้นแหละที่สนามหลวง
เฟี้ยวมากอะ
แปลงร่างได้
แปลงร่างได้ด้วย
ใช่ตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวที่ไปออกรายการ ซูเปอร์หมา
โอ
ตัวนี้จะใหญ่ที่สุดแหละพี่จะชอบหน่วยพิฆาตสมาร์ทอะมากเพราะพี่ซื้อกะซื้อมาเล่นพี่ไม่กะซื้อมาเก็บก็ตามมาประมาณ2
้
ปีกว่าจะครบทุก ที่แคตตาล็อกมันมี
ตัวที่แพงที่สุดดันเป็นหน่วยพิฆาต
ใช่ คือใช่หน่วยพิฆาตสมาร์ทเลเซอร์คอมมานด์
มาส นี่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้ว
ที่บอกขึ้นแสน ตัวกล่องเป็นแสน ชอบอะไรก็เก็บอันนั้นมันต้องเริ่มจากความชอบถ้าซื้อมาแล้วไม่ชอบซื้อมาซื้อมาเก่ง มันก็จะเก่งจนน้ำลายฟูมปากแล้วกำไรของมันเนี่ยคือความสุข
ใช่พี่
ที่ไม่สามารถจะเอาเงินมาซื้อได้เลยนะอันไหนที่คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้คุณเนี่ยแล้วคุณเก็บแล้ววันใดวันหนึ่งไม่มีคุณพ่อคุณแม่
โอ้นั่นแหละพี่โคตรมีค่าเลยนะ
ใช่ไหมถูกไหมไอ้คันนั้นน่ะให้ใครมาซื้อเป็นล้านเราก็ไม่ขายเล่นพวกนี้มันโหยหาความทรงจำมันต้องมี story แล้วก็ความชอบของเราหลายคนก็บอกว่ามึงเกิดเพราะ Transformer ใช่มันก็ทำให้เราสร้างชื่อเสียงได้ที่ย้อนกลับไปนะว่ะเราไม่เกิดมาจาก Transformer นะก็ต้องขอบคุณมัน
ใช่ ครับสวัสดีครับผมตี้นะครับจากช่อง Slam รีวิวครับผมแล้ววันนี้ครับผมก็จะพามาพูดคุยกับพี่ท่านหนึ่งครับ ที่อยู่ ด้านหลังผมนี้เลย เจ๋งละ Transformer ตอนนี้ผมก็นัดกับพี่เขาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เขากันดีกว่าครับไปครับสวัสดีครับพี่เจสวัสดีครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมลุงเจครับเขาจะเรียกกันว่าลุงเจ
เอ้าไม่ใช่พี่เจเหรอพี่
เขาจะเรียกว่าลุงเพราะหัวงอก
โอ้ เฮ้ยพี่ยังเวียวเลยนะ
เรียกลุงเจส่วนใหญ่เรียกลุงเจ
ตอนนี้ เราอยู่กันที่ไหนครับพี่เจ
ก็พันทิพย์งามวงวานชั้น6นะครับแล้วก็เป็นโซนของเล่น
ร้านพี่เจมีชื่อร้านว่าอะไรครับที่นี่
ก็ TF by J ตามนี้เลย
นี่ตามเสื้อเลยนะ TF by J TF นี่ย่อมาจาก
TF by J ใช่ Transformer
Transformer
ใช่ Transformer by J
ครับผม
หรือเราจะพลิกแพลงก็ได้เป็นToy and Figure ก็ได้
พี่เจเปิดร้านที่พันทิพย์งามวงวานมานานหรือยังครับพี่
ปีนี้น่าจะปีที่5 ปีเองเหมือนจะนานเร็วมากเลยโควิดก็2 ปีละ
ใช่พี่แล้วช่วงโควิดเป็นไงบ้างอะพี่ ช่วงนี้
ก็ตายครับเพราะมันปิดไงเราก็ต้องดิ้นรนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
เอ้าแล้วอย่างนี้ก่อนที่พี่เจจะมาเปิดร้านที่พันทิพย์งามวงวาน พี่เจทำอะไรมาก่อนนะครับ
ก็ขายของเล่นขาย Transformer เนี่ยแหละแต่ขายนั้นขาย ใน Facebook ในเพจ
อ๋อ
ขายมาก่อนหน้านั้นแหละแล้วก็สมัยก่อนเลยย้อนเป็น10 ปีก็ มดบอดมด
บอร์ดโน้ต
ลองเช่าบอดมดกันแต่ก่อนใช่ไหม
ครับผม
ขายในนั้นนั่นแหละขายในกลุ่มบอดมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเป็น Facebook ตอนหลังก็เป็น Facebook เสร็จพี่ก็ ตั้งเป็นเพจดีกว่าเพจของทางร้าน
ครับ
เพจ TFYJ จะมีก่อนเปิดร้าน1 ปี
ครับ
พอเปิดเพจ1 ปีก็มาเปิดร้าน
ร้านพี่เจ ขายสินค้าประเภทไหนเนี่ยมั่งครับพี่
หลักๆจะเป็น Transformer อยู่นะไม่ว่าจะเป็นงานแท้ Third Party KO ขายหมดแต่ช่วงนี้จะ drop ลงไปบ้าง
ครับ
เพราะว่าเรื่องโควิดทำสั่งซื้อสินค้าอะไรค่อนข้างที่จะลำบากก็เลย drop ลงนิดนึงแต่ก็ยังพอมีแล้วก็จะมาเพิ่มในส่วนที่เป็นตู้ showcase
อ๋อครับผม แล้วตู้ showcase ของ พี่เจคิดค่าเช่าตู้ showcase อะไรยังไงบ้างครับ
ก็จะมี2แบบแบบใบเดี่ยวก็จะเป็นเดือนละ1,000แต่ถ้าเป็นแบบคู่มันจะใหญ่กว่า
ครับผม
ก็เดือนละ 1,500 บาท แต่พี่ทางร้านไม่มีหักเปอร์เซ็นต์
โอ้
คือลูกค้ามาฝากก็เสียแค่ค่าเช่าอ่ะ1,000กับ 1,500 ขายได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นเลย
โคตรดีอ่ะ โอ้
นะครับเราไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่ม
โหสมัยก่อนผมเคยเช่าตู้
ใช่
showcase ขายนะพี่เป็นตู้เป็นอะคริลิกนะแต่นี่ของพี่เจเป็นตู้กระจกเลยนะทั้งใบเลยนะมี4
ชั้น อันนี้ทั้งใบเลย ใช่
ชั้นใช่ไหมพี่
สมัยก่อนจะเป็นอย่างเงี้ยรูละ 500รูละ 1,100อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีเขาก็จะบวก
ใช่เนี่ยเป็นช่องอย่างนี้นะ ใช่ใช่
10% สำหรับคนขาย
ใช่โดนหักเปอร์เซ็นต์อีก
แต่นี่ไม่มี
แต่ของพี่เจร้านพี่เจไม่มีหักเปอร์เซ็นต์เลยขายได้เท่าไหร่คุณเอาไปคุณเอาแต่ค่าตู้มารายเดือน
ใช่ ได้ ใช่แค่นั้น
สำหรับคนที่ เฮ้ยมีของแต่แบบอยากระบายก็มาฝากร้านพี่เจได้เลย
ใช่ ได้ทางร้านก็มีออนไลน์ให้แพ็คให้ด้วยพี่ก็แพ็คส่งให้ออนไลน์ให้ถ้าในไลฟ์หรือเวลาทำคลิปอัปเดตของ
อืม
ถ้ามีลูกค้าติดต่อมาพี่ก็แพ็คให้ส่งให้
อืม
คุณไม่ต้องมาแพ็คมาส่งเอง
ครับผม
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
โคตรดีอะพี่ รับผมเป็นลูกน้องสักคนไหมพี่
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีรายได้แค่ตัวเองก็จะลำบากแล้ว นะ
<laughs> ครับผม พี่เจแล้วจุดเริ่มต้นของการที่พี่เจมาเปิดร้าน showcase เริ่มต้นมาได้ยังไงครับพี่
คือพี่จะรู้จักคนค่อนข้างที่จะเยอะพวกพ่อค้าหรือคนที่สะสม Transformer
ครับพี่
แล้วก็มีวันหนึ่งพี่สอย
อ่า
ซอย99ทอย พี่มาส่งของพี่สอย แล้วก็พี่สอยก็ชวน บอกเอ้ยลุงเจอยากเปิดร้านไหมอะไรซึ่งจริงๆมันอ่ะอยากเปิด
อืม
ร้านมันตรงข้ามกับร้านพี่สอยนะแต่พี่สอยเขาอยากได้อีกร้านก็หาหุ้นส่วน
ครับผม แล้ว แล้วเมื่อก่อนที่นี่คือก็ขายของเล่นเยอะแบบนี้ไหมพี่
คือแต่ก่อนที่พี่มาตอนนั้นลูกเทพจะเยอะ
อ๋อครับผม
จะมีร้านของเล่นอยู่ไม่กี่ร้านจะเป็นลูกเทพแต่พี่จะมาส่งของแล้วพี่ก็ว่างไงว่างด้วยไม่ได้ทำงานไม่อะไรพอมาส่งของพี่ก็เดินดู
ครับ
มันก็เราชอบของเล่นนะพอเดินดูก็เพลิน
ครับ
พี่สอยก็อยากได้ห้อง เขาก็เลยชวน บอกพี่เจเอาว่าห้องอะไรอย่างเงี้ยบอกเอาไปทำไม
อืม
เพราะพี่ไม่สนใจเรื่องร้านเรื่องอะไรอยู่แล้วเพราะพี่ขายอยู่ในเพจอะไรอย่างเงี้ย
ในเพจอยู่แล้ว ครับผม
แต่พี่สวยก็บอกอยากได้บอกอ่ะ อยากคือสรุป
<laughs>
สวยมันอยากได้นี่ก็เลยถามว่าแล้วค่าเช่ามันเท่าไหร่เขาบอกประมาณ
อ่า
6,000 แล้ว 6,000 ก็ไม่แพงนะ
โอ้ อ่า
แต่มันอยู่ข้างหลังไง
อ๋อ
มันอยู่ข้างในสุด
ที่ไม่ค่อยสวยมันก็เลยราคาไม่แพงมาก
มันอยู่ในสุด ก็ตกวันเท่าไหร่ วัน 200 แล้วหารคนละครึ่งอ่ะพี่สวยก็ตกวันละ 100ก็ถามมันว่า
วันละ 200 วันละ 100
อยากได้ใช่ไหมสวยมันอยากได้บอกอยาก งั้นก็วันละ100ก็ไม่เป็นไรเราก็เอาก็เอาแต่มีข้อแม้อย่างเดียว ผมลุงเจพี่เนี่ย จะไม่เข้ามาในร้านเลยนะ
คือให้ยกหน้าที่ให้พี่โซยบริหารเลย
ให้พี่สวยคนเดียวใช่จ
<laughs>
ริงๆอย่างนั้นเลยเพราะพี่ไม่ขี้เกียจมาวุ่นวายมาขายของมาอะไรเพราะของก็ไม่ค่อยเราไม่มีของสต็อกเหมือนพี่สวย
อ่าครับผม
ถูกป่ะตอนนั้นพีมาก็ตามออเดอร์ลูกค้า
อือฮึ
พอมาเราก็ส่งก็จบ แต่เนี้ยมันไม่มีต้องมาสต็อกของที่ร้าน แต่พอได้เปิดร้านจริงๆก็เราก็ว่างไงมันก็ต้องเฮ้ยมันอะไรเขาเรียกอะไรเอาเปรียบเขาหรือป่ะเราก็เป็นเจ้าของร้านเหมือนกันเราไปใช้น้องมันเปิดอยู่คนเดียวขายอยู่คนเดียวอะไรแล้วเราก็ไม่ได้แบบทำงานทำการอะไรเราก็ว่างเงี้ยป่ะ ก็เลย รู้สึกสำนึก <laughs> ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็มาทุกวันเลย
อืม
ก็มาทุกวันมาขายก็สนุกดีตอนนั้นก็ขายได้อยู่นะขายดี
ครับ ตอนนั้นของพี่ก็จะเป็นแนว Transformer หน้าเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่กับพี่สวยเขาก็มีเยอะ Transformer ก็พอดีก็เลย
อ๋อ แบ่งลายกัน
ก็เลยเป็น Transform ของพี่เนี่ยจะเป็น Transformer พี่สวยถ้ามีแกก็เอา Transformer มาวางด้วยกัน
อ่าครับผม
ส่วนร้านแกก็เป็นหุ่นเก่าอะไรพวกเนี้ย
อ่าครับ
ก็แบ่งกันชัดเจน
อืม
ก็พออยู่ไปอยู่มา พี่สวยก็อยากได้ร้านอีก
อือฮึ
ซึ่งเป็นร้านทุกวันเนี้ย
อืมครับผม
พี่สวยก็เลยถามว่าลุงเจถ้าคนเดียวไหวไหมบอกอ๋อได้ถ้าอย่างนั้นนะเพราะมันเปิดมาเป็นปีละตอนนั้น
อ๋อ
พี่สวยก็เลยเปิดอีกร้านหนึ่งเป็นส่วนตัวเขาอีก
อ่าแล้วพี่เจก็เลยแยกออกมา
ตอนนี้ก็พี่เจก็พี่ก็เป็นคนเดียวละเยอะไปเจก็เป็นคนเดียวละ
อ่า ครับแต่พอพี่เปิดมาพี่ก็
ก็ตั้งแต่นั้นมา
area พี่กินเยอะมากนะ
ตอนนั้นอยู่ร้านนู้นจะไม่เยอะร้านก็เท่าล็อกทั่วไป
ครับ อ่า ครับผม
เสร็จแล้วเนี่ยพอเปิดได้สักพัก ก็มีไอเดียคิดตู้ฝากโชว์เคส
อ๋อ
พี่ก็เพิ่มอีกหนึ่งร้านข้างใน
ครับ
แต่ตอนนี้ข้างในมันเงียบไงมันไม่เหมือนตรงนี้ข้างในคนไม่ค่อยเดินเข้าไป
อ่า
ก็อยู่ได้อีกไม่กี่ปี ก็อีกสักน่าจะประมาณสักสามหรือสี่ จนมาเนี้ยปีอันเนี้ยปีหนึ่งย้ายออกมา
ครับ
มันย้ายออกมาพอดี ก็เลยมาเป็นร้านทุกวันเนี่ยที่ย้ายออกจากข้างในมาด้านนอก
อื อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการที่พี่มาเปิดร้าน
ที่มาเปิดร้านพอพี่โสยอ่ะ
พอพี่โสยเลยชวน
ใช่โสยมันชวน
<laughs> ถ้าเกิดพูดถึง Transformer เวลานี้จริงๆต้องนึกถึงพี่เจเลยนะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมแล้วพี่เจพอจำได้ไหมครับว่า Transformer ตัวแรกเริ่มต้นมาได้ยังไงพี่ไปซื้อที่ไหนมาครับผม
เริ่มต้นตัวแรกคือดูหนังก่อนดูหนังมันเข้าปี
ดูหนังก่อน
2007 ก็ดูหนัง
ครับ ภาคแรก
ใช่ ซึ่งก่อนหน้านั้นพี่ก็ไม่ได้ดูการ์ตูน Transformer เลยนะเพราะตอนนั้นรู้สึกเฉยๆแต่ชอบรถ
ครับ อ่าอ่า
วัยรุ่นคนผู้ชายชอบรถอยู่แล้ว
บ๊อบบี้นี่ผมชอบมากนะคามาโล
ก็รู้ว่า สะพานเหล็ก
อ่า
ขายอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากดูหนังเสร็จเนี่ย
อ่า
เราก็อยากได้มันก็มีวันไปเดินสนามหลวงเราก็นั่งแท็กซี่ไปคือตลกคือพอเราลงปิดประตูปุ๊บคิดเงินปุ๊บเราก็หันมาเข้ามาปุ๊บบอกเฮ้ยนี่ไงหุ่น Transformer
ก็เลย ตอนนั้นเป็นตัวอะไรพี่
แต่ตอนจำไม่ได้นะแต่มันเป็นคลาสซึ่งเหมือนเด็กๆเล่นมันไม่ได้แบบผู้ใหญ่เล่น
อ๋อ อ่า
มันเป็นเหมือนเด็กเล่น จำไม่ได้ว่าตัวอะไรจำไม่ได้ ก็ซื้อจากที่สนามหลวงนั่นแหละ จนซื้อจนโอ้โหนั่นแหละนั้นความหายนะก็กำเนิดจากตรงนั้นแหละที่สนามหลวง
จุดเริ่มต้น
ก็ซื้อใช่ซื้อจนน้องมันไม่มีอะไรจะขายก็ให้เบอร์จนมาส่งถึงบ้านน่ะ
อ๋อ อืม
น้องมาส่งที่บ้านก็ตอนหลังก็ไม่มีละ ก็เริ่มออกหาเองก็ต้องมาที่ สะพานเหล็ก
ครับ
มาที่พิลมมาที่สะพานเหล็กพิลมสะพานเหล็กสแควร์หน้าสะพานเหล็กสแควร์
ตัวอะไรกาแฟ
ก็หาแถวนั้นน่ะหาจน ก็ไม่มีก็ครบหมดละ ก็จน นี่แหละก็เข้าสายจะเริ่มจะเป็นพ่อค้าคือเข้าไปทาง eBay
อ๋อ
ตัวไหนที่เขาไม่มีขายแล้วละพี่ก็ลองสั่งครั้งแรกเฮ้ยแม่งมีแม่งได้เลยถึงอะไรก็ตั้งแต่นั้นหายนะก็เกิดเลยก็คือ สั่งแต่ทาง eBay มาอย่างเดียว
อืม
นั่นแหละก็จนเป็นช่องทางการขายด้วยอะไรด้วยเริ่มจาก eBay ก็เก็บก็คือเก็บแต่ภาคหนัง ไม่ได้ดูการ์ตูนไม่ได้รู้ถ้าเป็น G1 เป็นการ์ตูนภาคอย่างเงี้ย
อ่าครับผม
พี่ไม่ดูเลยพี่ก็เหมือนคนที่เก็บ Transformer เหมือนทุกวันเนี้ยพี่ดูแต่ภาพยนตร์ของ Michael Bay แล้วก็อินแล้วก็ซื้อมาเก็บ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 
อืม
พอมันครบมันตันแต่ดันเรายังชอบอยู่ เมื่อชอบก็อยากจะเล่น ต้นกำเนิดเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือต้องเป็นตัวพวกนี้เขาถึงว่าเป็นร่าง
G1 เนี่ยพี่
Generation 1 หรือย่อเป็น G1
ครับผม
ดังนั้นเราก็เริ่มชอบก็ชอบอีกชอบชอบตอนนี้ก็เริ่มตามที่เป็น G1 มากขึ้นมากขึ้นส่วนภาคหนังก็จะเริ่มรู้สึกเฉยๆเราจะไปดูเพราะว่ามันจะเป็นเราก็อายุเยอะของพวกนี้มันจะเหมือนวินเทจนะถ้าเป็น G1 หนังก็จะเป็นภาคใหม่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  ภาค2ภาค3ภาค4เห็นไหม
ครับผม
ไล่ใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็เฉยๆละเริ่มจะเป็น G1
อืม
อันนี้ก็คือ เริ่มจะถ้านักสะสมบ้านเราสมัยใหม่พอหมดกระแสหนังเขาก็
ปล่อยละ
ปล่อยละไม
อ่า
่เก็บละ
ครับผม
แต่ถ้าคุณมี ความชื่นชอบของมัน ก็มันก็ต้องหาแล้วว่าเฮ้ยมันมีอะไรยังไงต้นกำเนิดมาเป็นยังไงอะไรยังไงถูกป่ะ
อ่า ครับผม
อ่ะถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าคุณชอบจริง
ตัวเนี้ยใหญ่มากๆเลยนะอันนี้มัน
แต่ตัวนี้เป็นงานจีน
เฮ้ยทำไมมันทำดูดีขนาดเนี้ยพี่
มันทำไซส์ใหญ่ใหญ่ที่สุดแล้ว71 เซน
แบบเฟี้ยวมากอะ
แปลงร่างได้
แปลงร่างได้ด้วย
ใช่ตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวที่ไปออกรายการ ซูเปอร์มัมตัวนี้จะใหญ่ที่สุดแหละ
โอ้
แต่ตัวนี้เราต้อง
มีทรงมีเสียงอะไรอย่างงี้ป่ะพี่ตัวนี้
มีไฟครับแต่ไม่มีเสียงมีไฟแต่ต้องอัตโนมือครับเอาเองแปลงเป็นรถได้
มีไฟ อืม แล้วตัวนี้นี่ถ้าลูกค้าเดินมาที่ร้านแล้ว ขอซื้อนี่พี่เจขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้หมดแล้วต้องสั่ง
อ๋อต้องสั่ง
ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณล่าสุดพี่ขายอยู่10,000
10,000
ใช่
โอ้โห
ของใหม่นะของใหม่
งานจีน 10,000แต่สวยนะครับต้องบอกก่อน
ตัวนี้ดีตัวนี้ดีจริงๆ
เนี่ยพวกนี้ใหญ่ๆเนี่ย soft big soft ใหญ่ๆมาดูได้เลยนะตัวนี้ไม่ได้
ตัวนี้
soft นะบอกก่อนนะ
เหล็กเยอะ 10 โลอ่ะ
ตัวนี้เหล็กนะ 10 โลนะ
ตัวนี้ประมาณ 10 กิโล
แล้วก็ที่ signature ของร้านพี่เจเลยแต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
คือหน่วยพิฆาตแมสใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันซึ่งจริงเนี่ยพี่จะชอบหน่วยพิฆาตสมาร์ทอ่ะมากเพราะว่าดูการ์ตูนไงไอเนี่ยพี่ไม่ได้ดู
อ่า อ๋อ
Transformer แต่เรามาอินกับหนังแต่หน่วยพิฆาตสมาร์ทเนี่ยเราดูเสร็จแล้วก็แม่ก็ซื้อให้
ครับผม
แต่ตอนนี้ซื้อให้ไม่ครบก็คือบ้านพี่ไม่ได้มีเงินก็ซื้อคอนดอยมอไซค์เขียวอ่ะ
ครับผม อืม
100 กว่าบาทจะ200อะไรประมาณนี้หลักที่เป็น200ไม่ถึง500อ่ะพี่จะได้อยู่3
อือฮึ
คัน
โอ้สมัยก่อนก็ถือว่าแพงนะพี่เนาะ
ใช่
ถ้าเกิดราคานี้เนาะ
ก็ถือว่าก็ไอเนี้ยมันจับต้องได้แต่ถ้าเป็นรถใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
รถพระเอกที่แม่งคันใหญ่ๆนะมือบอกเลยไม่มีปัญญา
อ๋อ
แต่ตอนเนี้ยเราก็เก็บพี่เป็นคนเก็บของเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะดี คือแต่ไม่ได้เก็บแบบโอ้โหทนุถนอมอะแต่เราเล่นไม่แบบหายนะ เล่นก็เรียกเข็นแล้วก็บินอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบทนอย่างเงี้ย
<laughs> อืม อ่าครับผม
เสร็จแล้วก็พอเล่นเสร็จเราก็เก็บ ใส่ตู้หรือแอบไว้ในไหนก็ได้
อืม
จนมันก็อยู่ถึงทุกวันเนี้ย3 คันนั้นอะ
โห โคตรเจ๋งเลยพี่
แล้วตอนเนี้ยเราก็เริ่ม หา ตอนที่ก่อนจะเล่น Transformer ก็หาไม่มีใครขายไม่
เออ
มีเลย จนมาเล่นชอบ Transformer ก็เล่น Transformer ยาวมาแต่ตอนเนี้ยเริ่มแบบขายด้วยอะไรด้วยเริ่มหาสะสมแล้ว
อืม
เฮ้ยไหนเราสั่ง eBay ใช่ป่ะเราก็เริ่มหาหน่วยพิฆาตมา สรุปก็มี
แล้วราคาเป็นไงพี่
โอ้ราคาเอาเรื่องอยู่แต่เราพอซื้อได้
อ๋อ
เพราะพี่ซื้อกะซื้อมาเล่นพี่ไม่กะซื้อมาเก็บ
ครับ
เพราะว่าถ้าเก็บงานกล่องเนี่ยมันแพงมากพี่ไม่สนใจเรื่องกล่องเลย แต่พี่สนใจเอาให้มันครบอ่ะ
อืม
ของที่มันครบ กระสุนครบ ไม่มีตำหนิไม่ขาดไม่หาย คนมีหมวกมีหน้ากากมีอะไรอย่างเงี้ยพี่จะเน้นตรงนี้ ก็ตามมาประมาณ2 ปีกว่า 2 ปีกว่าจะครบทุกที่แคตตาล็อกมันมีอ่ะ
อืมโอ้โหสุดยอดพี่
ถือว่าเร็วนะ2 ปีแล้วก็ได้มาแบบ ความเขาเรียกอะไรอ่ะความบังเอิญเนี่ย บังเอิญเพื่อนมี
แบ่งกัน
มันไม่เขาไม่ได้แบ่งคือเขาก็ขายอะแหละ
หมายถึงว่า ขายเรา
แต่สภาพมันไม่นั่นขาดคน แต่อีกวันหนึ่งในกลุ่มดันมีคนมาขายหุ่นไอ้คนอะไรมาแล้วพี่ก็ได้มา
อืม ครับ
มันเป็นความบังเอิญอ่ะแล้วก็
ครับ
จนสุดอ่ะจนครบเลย เพราะเราชื่นชอบกับมัน
เพราะว่าผมเห็นพี่ไปออกรายการพี่หม่ำ
นะฮะ
แทนที่เฮ้ย Transformer เนี่ย มันไม่ได้เป็นตัวที่แพงที่สุดใช่ไหมพี่ตัวที่แพงที่สุดดันเป็น
ใช่ใช่
หน่วยพิฆาต
คือใช่อย่างนี้นะ Laser Command ตัวนั้นจะแพงที่สุด
มาร์ส โอ้ ตัวนั้นนี่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วพี่
ก็บอกแล้วมันคือบางคนบอกราคาใน eBay มันเวอร์
อ่า
บางอย่างแล้วก็ดูใช่มันเวอร์
โหหนังมันกี่ปีแล้วอะ
แต่คุณต้องดูว่าไอ้ตัวเนี้ย
<chuckles>
มันมีคนขายในสภาพที่มีกล่องแล้วใช้ได้สมบูรณ์
ครับ
มีขายกี่คน
อืม
ซึ่งตอนนี้มันแทบไม่มีเลยแม่งมีแต่เป็นซากเป็นอะไร คือพี่เจอล่าสุดที่นั่นก็อย่างที่บอกขึ้นแสน
ฮะ
ตัวกล่องเป็นแสน ใช่ แต่ถ้ามันจะมีที่เขาการันตีโดยการใส่กล่องอะคริลิกไอ้พวกนี้มันจะเวอร์อยู่แล้ว
อืม
เขาการันตีพวกนี้กล่องก็จะราคาหลายๆแสนเนี้ยมันจะเวอร์กัน
ครับผม
แต่ไปหาดูไม่มีใครขายที่แบบสมบูรณ์ระบบใช้ได้อินฟราเรด
อืม
ตัวครบๆของครบๆมีกล่องมีคู่มืออย่างเงี้ย หายาก
ครับผม แล้ว พี่เจตั้งแต่พี่เจเล่นของเล่นตั้งแต่ วัยเด็ก
อือฮึ
จนถึงปัจจุบันเนี่ยครับพี่เจได้จับของเล่นมาก็
เป็น
นานนานอยู่พี่เจมองว่า
ใช่
สมัยก่อนกับยุคสมัยใหม่สำหรับของเล่นพี่เจมองว่ายังไงบ้างครับ
มันคนละแบบอะสมัยพี่มันเหมือนยุค90อะมันจะมี มันเป็นจุดต่อระหว่างของเก่ากับของใหม่มาประจบกันไง ซึ่งพี่ว่า พี่ ยุคพี่จะได้เปรียบคือพี่ได้เล่นของโบราณด้วย ซึ่งไอเด็กยุคใหม่สมัยเนี้ยมันไม่ได้เล่นของโบราณ
ครับ
จะเล่นแต่ของใหม่ๆถูกป่ะดังนั้นพี่ถือว่าโชคดีพี่ของใหม่พี่ก็ยังได้เล่น
อืม อ่า
ถูกไหม
ใช่
แล้วเด็กยุคใหม่จะไปเล่นของที่ย้อนยุคนะเดี๋ยวนี้ราคาไหวไหม
อืม
ถูกไหมอย่างเซนไตอย่างเงี้ยอ่ะใช่ป่ะ
อืม
คือราคามันไม่ได้อ่ะ
ใช่ครับ
เด็กๆอย่างพี่บอกโอ้แม่งแพงยังไงเลยตอนโตมากูจะซื้อ พอตอนโตมาแม่งก็ยังแพงอยู่ดีถูกป่ะ
<chuckles> ใช่ครับ
มันก็ลำบากนะถามว่า เด็กสมัยนี้เขาก็ไปเล่นอย่างอื่นของเล่นก็มีเยอะแยะมากมายแล้วก็หนักๆหลักๆจะเป็นเกมละถูกป่ะเป็นเกมแล้วก็มีอย่างอื่นเป็นการ์ดเกม
อ่า ครับ อ่า
ซึ่งมันแยกออกไปอีกเยอะ
ครับผม
แต่ของอันนั้นมันต้องอยู่ที่เขาดูหรือเปล่า ถ้าเขาดูอย่างเซนไตนะ ถ้าเขาเก็บเซนไตสมัยนี้ เมื่อเขาเก็บจนสุดแล้วจะต้องทำไง
ก็ต้องไปตามเก่า
ถูกป่ะก็ต้องไปตามเก่าอยู่ดีนี่แหละแล้วก่อนจะตามเก่าเขาก็ต้องไปดู
ใช่ครับ
ดูเรื่องมันก่อนให้เกิดความอินก่อนให้รู้เรื่องก่อนให้เรื่องนี้มันเป็นไงวะอะไรอย่างเงี้ยกระบวนการตั้งแต่
อ่า ครับผม
เอาห้ามด้วยฟ้าแล้วกันต้องย้อนไปดูซันวันขั้นใช่ป่ะ
อ่า พูดมานี่แบบฮิตๆทั้งนั้นเลยนะ
อย่างเงี้ย ต้องไปดูก่อนแล้วหุ่นมันก็คลาสสิกสวยกว่าหุ่นสมัยใหม่
<laughs> สวยใช่ ครับผม
ก็เหมือน Transformer ไอ้ที่มันเป็น ร่าง G1 มันก็ดูคลาสสิก
อือฮึ
คลาสสิกกว่าทุกวันนี้ก็ยังขายแต่ร่างนี้เห็นไหม ร่างหนังแป๊บๆก็เบื่อแป๊บๆก็เบื่อ
อ่า ครับผมเห็นพี่เจทำช่อง YouTube ด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ชื่อช่องของพี่เจก็ชื่อช่องว่า
TF by J Channel พี่จะมี Channel ด้วย
อ่า ครับผม
ก็ตามนี้เลย TF by J
ช่องของพี่เจนี่ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับพี่
หลักๆก็รีวิวของเล่น Transformer แล้วก็รีวิวของเล่นวินเทจอย่างเหมือนพิคัสมาร์ทหรือหุ่นเซนไตที่พี่ทำเป็นไซส์
อืม
SP
อ๋อครับผม
แล้วก็อีกอย่างจะมีการไลฟ์ ช่วงลุงเจชวนคุยแต่ดึกหน่อยทุกวันเสาร์ประมาณ 5 ทุ่มโดยประมาณไลฟ์ดึก ก็เนี่ยจะมีหลักๆจะมีอยู่3อย่าง
อืมครับผมเดี๋ยววันหลังขอไปไลฟ์ด้วยคนนะพี่
<laughs> ได้
<laughs> อ่ะแล้วจุดเริ่มต้นของการทำช่อง YouTube ของพี่เจนี่เริ่มต้นมาได้ยังไงครับพี่
คือพี่ไม่รู้เรื่องเลยตอนแรกอะเรื่อง YouTube เนี่ยคือ พี่ไปออกงานที่สยามพารากอนช่วงนั้น
ครับ
ช่องของปื้มเขาดังมาก VR So
อ๋อพี่ปลื้ม
คือพี่ก็ไม่รู้ว่า VR So คืออะไร
อ่า
คือเขาปีนั้นน่ะเขามาแจกโปสเตอร์ก็อดซิลล่าพร้อมลายเซ็น
อือฮึ
ของช่องเขา
อือฮึ
เราก็ไม่รู้พอเขาประกาศว่า VR So ขึ้นเวทีโอ้โหคนแม่งแบบวิ่งกันแบบคนเยอะมากอะ เยอะจนแบบมันคืออะไรวะคือพี่ไม่รู้จักช่อง
อืม
YouTube ไอ้รุ่นน้องที่ไปออกงานด้วยก็บอกว่ามันเป็นช่องเหมือนช่อง3579อย่างเงี้ยแหละแต่มันลงในอินเทอร์เน็ตในคอม
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยลุงสมมุติลุงจะทำก็ได้ ก็เป็นช่องของลุงเองเราก็อ่อนเหรอวะอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อือฮึ
พอเสร็จก็เริ่มรู้แต่ก็ยังไม่ทำเพราะว่า ทำไม่เป็น จนมามีพี่ทศช่อง Uncle T ช่อง Uncle T Studio เขาบอกมาเดี๋ยวผมถ่ายเปิดให้ลุงทำยังไงแล้วก็ ถ่ายให้เป็นตากล้องให้อ่ะ
อืม
เป็นตากล้องให้ก็นั่นแหะเริ่มจากพี่ทศ Uncle T ถ่ายให้ คลิปแรกก็ไม่มีอะไรก็แค่พูดคุยเปิดตัว ว่ามีช่องนะอะไรเงี้ยน่าจะประมาณ3 ปีเนี่ย
เอาละครับพี่เจสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะพี่
ครับผม
พี่เจอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากจะเริ่มเข้าวงการสะสม ของพวกนี้ครับผมให้ เจฝากหน่อยใช่
รวมทั้งหมดเลยนะของเล่นก็
อยากจะเริ่มเก็บยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่
คือเอาง่ายๆเลยนะ
เริ่มต้นยังไงดี
ชอบอะไรก็เก็บอันนั้นง่ายที่สุดละเราไม่จำเป็นจะต้องเก็บแบบเดียวหรืออะไร
อืม
คือเราชอบ Transformer ก็เก็บตัวไหนชอบตัวไหนก็เก็บตัวนั้นชอบ เซนไตชอบตัวไหนก็เก็บตัวนั้นเอาแค่ความชอบชอบตัวไหนเก็บไปเถอะแล้วก็คุณจะไปต่อยอดอะไรก็เรื่องของคุณแต่มันต้องเริ่มจากความชอบถ้าซื้อมาแล้วไม่ชอบซื้อมาแล้วก็ที่สำคัญอย่าซื้อมาเพราะว่า อนาคตจะแพงไหมมันจะมีมูลค่าไหมพี่บอกเลยว่าซื้อมาเก่งมันก็จะเก่งจนน้ำลายฟูมปากถึงบอกว่าน้องชอบอะไรให้เก็บอย่างนั้นเพราะว่าอะไรเพราะเวลาเราซื้อมาเพราะมันชอบเนี่ยเราเล่นมันมีความสุขอะแล้วกำไรของมันเนี่ยคือความสุข
<laughs> ใช่พี่
พี่ไม่สามารถจะเอาเงินมาซื้อได้เลยนะ
ครับ
สมมุติเนี่ย พี่ชอบหน่วยพิฆาตมาเพราะอะไรเพราะว่าแม่พี่ซื้อให้ พี่ก็เก็บจน ทุกวันนี้ที่แม่ซื้อให้แม่ยังอยู่เลยแล้วพี่ไม่ได้ว่าอันไหนที่คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้คุณแล้วคุณเก็บแล้ววันใดวันหนึ่งไม่มีคุณพ่อคุณแม่
โอ้นั่นแหละพี่โคตรมีค่าเลยนะ
ใช่ไหมถูกไหมไอ้คันคันนั้นน่ะให้ใครมาซื้อเป็นล้านเราก็ไม่ขาย
อ่า ครับ
อันนี้แหละมันเป็นความสุขถูกป่ะเป็นความทรงจำมี
ใช่ใช่พี่
story สมมุติคันละ200โอ้โหมันผ่านกาลเวลาที่แม่ซื้อให้ story ของมันมา30 ปีใครจะมาเอาเงินซื้อได้
อืม
ดังนั้นบอกว่าคุณชอบอะไรหรือคุณพ่อคุณแม่ซื้ออะไรให้คุณเนี่ยคุณเก็บเอาไว้ อย่าไปนึกถึงว่าสมัยใหม่อ่ะจะชอบบอก ราคามันจะขึ้นไหม
อืม
มีคนมาถามพี่พี่ยังไม่ตอบเลย ถ้าคุณถามงั้นคุณไปซื้อ กองทุน
<laughs>
คุณไปเล่นหุ้นอะไรดีกว่าไหมถูกปะ
อีกแนวหนึ่ง อ่า ใช่ครับ
ซื้อเล่นพวกนี้มันโหยหาความทรงจำมันต้องมี story แล้วก็ความชอบของเรา ถ้าเราชอบมันเนี่ยอะไรมันก็ดีถ้าเราไม่ชอบเราจะซื้อไหมล่ะ
อ่าครับผม
เราจะซื้อจะเก็บไหมก็ไม่ซื้ออยู่แล้วถูกป่ะ
ครับ ใช่
อย่างนั้นเริ่มจากความชอบ ก็เหมือนพี่อะเริ่ม Transformer จาก แม่งก็ชอบอะ ก็เก็บจนเห็นไหมทุกวันนี้พี่หลายคนก็บอกว่ามึงเกิดเพราะ Transformer ใช่ มันก็ทำให้เราสร้างชื่อเสียงได้ว่า เฮ้ยของเล่นพี่ย้อนกลับไปนะว่ะเราแม่งเกิดมาจาก Transformer นะก็ต้องขอบคุณมัน
ใช่ ครับ
เนี่ย คือง่ายๆซื้อเพราะความชอบ แค่นั้น ไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
ครับ อ่า
คุณจะเล่นอะไรเล่นไปเถอะ ทุกแนวไม่ต้องของเล่นนะทุกอย่าง
ครับผม ครับ
นั่นแหละมันจะมีความสุขกำไรคือความสุข แค่นั้น สั้นๆจบ
น้องๆฟังไว้ดีๆนะครับผม
ไม่ต้องไปเก่งไม่ต้องไปอะไรชอบอะไรมันก็ซื้อ
ใช่ ครับ
จะ เป็นหุ่น กล่องขนมที่แถมมา5 บาท 10 บาทถ้าเราชอบ ให้มันก็มีราคากับเราถูกป่ะ
ครับผม
มีความสุขเว้ยได้ซื้อมันมาอะไรเงี้ยกับหุ่นตัวเป็นหมื่นเราไม่อยากได้ถึงมันจะแพงนะเราไม่อยากได้เราเล่นอันนี้มากกว่าถ้าเราซื้อตัวละหมื่นด้วย
ใช่พี่ อือฮึ
จาก5 บาทแต่ทำไมเราเล่นไอ้ตัว5 บาทบ่อยมากเลยตัวละหมื่นนั่งโชว์ไว้เฉยๆ
<laughs>
ถูกป่ะอย่างเงี้ยมันเป็นความสุขมันไม่มีมูลค่าเลย
ใช่
ของที่ ไม่มีมูลค่าสำหรับพี่ ตี้อาจจะเฮ้ยแม่งผมชอบมากเลย อย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่คนอีก
อืม
แต่งั้นนะพี่บอกว่าเอาความชอบ แค่นั้นเองทุกอย่างมันจะจบเลย แล้วคุณจะเป็นกูรูเลย
อืม
ถูกไหม
ใช่พี่
คุณมีความรู้เรื่องนี้ ลึกจริงเจาะหาความรู้เพิ่มเติมเรื่อยๆยังไงก็เป็นกูรูแน่นอน
ครับผม แล้วก็เห็นพี่เจบอกผมว่าสิ้นเดือนนี้วันที่29 30 31มีงานอะไรนะครับพี่
ใช่ ใช่ งานมา Toys Market นะครับพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น
อ่า
6 ซึ่งเราจัดกันเนี่ยปีหนึ่งบางทีจะ2 ครั้ง
อ่าครับผม
แต่ที่ผ่านมามันโดนเรื่องโควิด ก็เลยมีปัญหานิดนึงแต่ปีนี้เราจะเต็มรูปแบบเลยนะครับ วันศุกร์ 29จะมีแจ๊บสตูดิโอนะครับวันศุกร์แจ๊บสตูดิโอครบทีมนะครับพี่โจอ้างเบสบ้อง4 คนนะครับ จะมาขึ้นเวที เวลา บ่าย 3 โมงวันศุกร์ นะครับจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แจ๊บแก๊สเซ่ตอนนี้พี่แจ๊บเขามีน้ำยาทำความสะอาดของเล่นที่เรารักกัน
อืม
พี่แจ๊บเขาจะมาสาธิตใช้น้ำยาสเปรย์ทำความสะอาดของเล่นของสะสม ว่าอันไหนใช้อะไรได้บ้างน้ำยาเขาใช้อะไรได้ไหมขัดให้ดูกันสดๆหรือ ท่านใดที่เป็น FC ช่องแจ๊บสตูดิโอเอาของเล่นมา เดี๋ยวพี่ทางแจ๊บสตูดิโอเขาจะ ขัดให้ดูในวันงาน
อืม
นะครับแล้วก็วันงานเนี่ยทั้งโซนของเล่นเฉพาะร้านของเล่นเราจะลดราคานะครับตั้งแต่ up to แล้วกัน up to 50% นะครับแล้วทุก
ว้าว
ร้าน ทุกร้านจะนอกจากการมีเซลล์ อย่างที่บอกตั้งแต่ 10 ถึง 50% แล้วยังมีกิจกรรมจับรางวัลซื้อสินค้าภายในร้านยังมีจับรางวัลภายในร้าน เสร็จแล้ว ยังมี จับรางวัลใหญ่ตอนเย็นอีก1 ครั้ง สมมุติทุกมูลเงินที่ซื้อไป300 บาท คุณจะได้คูปอง1ใบ ก็คือเอาไว้จับรางวัลใหญ่ตอนเย็นรางวัลใหญ่ในที่นี้จะเป็น วันละหนึ่งรางวัลจะมีโทรทัศน์ ตู้เย็นมินิเครื่องฟอกอากาศ3 วัน3 อย่าง แต่คูปองที่คุณซื้อสมมุติที่ซื้อ ของ300ก็จะได้1ใบ
อืมครับผม
เอาไว้ จับรางวัลแต่ถ้าตี้ซื้อ
อ่า
3,000 คูปองก็จะเป็น10 ใบ
10 ใบ
ถ้าซื้อยันหลักหมื่นก็ทวีคูณเข้าไปโอกาสคุณก็จะได้รางวัลใหญ่เยอะขึ้น
อื
นะครับ
ม
ก็ตะกี้ผมบอกไปแล้วว่าวันศุกร์จับเสร็จวันเสาร์ที่30พี่ก้านะครับจากช่องก้ามาซิหรือ Modern Toy มันไม่ใช่ของเล่นๆนะครับพี่ก้าขึ้นเวทีประมาณบ่ายโมงประมาณนะครับ ประมาณบ่ายโมงพี่ก้า FC พี่ก้าวันเสาร์นะครับมากันให้เยอะๆอีกหนึ่งช่องก็คือ The Meta Suit ซึ่งเมื่อ2ปีที่แล้ว มาเปิดตัวที่งานนี้ แล้วโดนพิษโควิดเล่นไปนะครับตอน ที่1ได้ on air ไปแล้วทางช่อง YouTube อันนี้ตอนนี้ตอนใหม่กับสูตรใหม่ยังไงมาดู The Meta Suit ได้เมื่อวันเสาร์นะครับวันที่30กรกฎาคม แต่แล้ววันสุดท้ายวันอาทิตย์ก็จะเป็นช่องพี่ไบร์ทนะครับ
ครับ
Pony TS Shop ซึ่ง ครั้งนี้พี่ไบร์ทอาจจะมาพาก เรื่องอะไรผมก็ไม่รู้พากสดให้เราดูอีก ใครที่เป็น พี่มีพี่ไบร์ทเป็นไอดอลนะครับแล้วก็ อยากมาสายงานด้านการพากย์การ์ตูนแอนิเมชันอนิเมะมาดูพี่ไบร์ทพากย์นะครับพี่ไบร์ทจะสอนนะครับบนเวที นะครับเวลา สัก บ่ายโมงโดยประมาณ แล้วก็ช่องสุดท้ายช่องใหม่ล่าสุด Robo Cafe by Thai Collector อันนี้ของพี่สวยกับคุณฟงนะครับ ก็จะมาเล่าถึงช่องว่ากำเนิดทำไมอยู่ๆถึงเกิดมาเป็นช่องนี้รวมถึงการรีวิวหุ่น เก่าๆงานหายากๆ Super Sentai Super Robot นะครับ Transformer ด้วย นะครับยังไงฝากติดตามนะครับงานพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 6 Toys Market 29 30 31 กรกฎาคมนี้แล้วเจอกันนะครับ
ครับผม แล้วยังไงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ครับปึ้ง วันนี้ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณพี่เจมากๆนะครับที่ให้
ได้ครับขอบคุณครับผมครับ
ผมมานั่งพูดคุยกับพี่เจนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีวันที่
<laughs> ได้ยินดี
29 30 แล้วกันนะพี่
ได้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 
โอเคครับผม
ได้ครับแล้วเจอกัน
วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ